ศูนย์รวมนวัตกรรมสู้โควิด -19 ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ส่งทั้งบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอ ส่งหุ่นยนต์ไปด้วยนะคะ หุ่นยนต์นี้ก็คือจะทำหน้าที่ปฏิบัติการในการฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UV นะคะ ซึ่งให้ผลแม่นยำมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกันทุกวิถีทางแล้วนะคะใครมีองค์ความรู้ด้านไหนเนี่ยค่ะ
จะให้ทางน้องเขาลองดูว่าเอ๊ะมันหลบหลีกสิ่งกีดขวางนี่มันหลบหลีกได้จริงหรือเปล่า
ใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมทางการแพทย์เข้ามาช่วยนะคะ ศูนย์รวมนวัตกรรมสู้โควิด -19 เปิดตัว LiboX ค่ะ หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ฆ่าเชื้อด้วยรังสี UV ความแม่นยำสูงนะคะ หลังจากพัฒนามาจากเส้น อย่างเดียว แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ฆ่าเชื้ออัตโนมัติได้นะคะ
สามารถหลบหลีกได้เองใช่
ความสามารถของเขาสามารถเคลื่อนที่แล้วก็หลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้ ใช้งานในงานแบดมินตันทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ก็ใช้ในการฆ่าเชื้อภายในงานสนามแบดมินตัน ปลอดภัยต่อสถานที่แล้วก็ผู้ใช้งานค่ะ ซึ่ง LiboX หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการแพทย์สู้โควิดตัวล่าสุด ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พัฒนาขึ้นมา เพื่อนำมาช่วยในการทำงานเชิงรุกค่ะ
ครับคือศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.แล้วก็นางสุมาลีอุทัยเฉลิมรองประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการสจล.ครับบอกว่าที่ผ่านมาคือว่าสจล.ได้จัดส่งนวัตกรรมดังกล่าวไปทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อช่วยเสริมการทำงานเชิงรุกของจังหวัดและบุคลากรสาธารณสุข
ในตำแหน่งแรกนะครับ แล้วก็
แล้วเนี่ยนะฮะผู้ชมฮะเดี๋ยวได้ดูนะครับ
จะให้ น้องเขาลองดู
นี่ฮะ ก็มีทั้งเครื่องช่วยหายใจอัตโนมัติขนาดเล็ก นะครับโดยที่นายแพทย์ อนวัฒน์เสริมสุวรรณนะครับรองคณบดีฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์สจล.ที่ขณะนี้คือว่าถูกพัฒนาให้สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้จริงแล้วก็ถูกจัดส่งให้แต่ละโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศด้วยนะครับ
ยังมีอีกค่ะ มีตู้ตรวจเชื้อแบบความดันลบ ตู้ตรวจเชื้อแบบความดันบวก หุ่นยนต์ขนส่งเวชภัณฑ์ หุ่นยนต์ฆ่าเชื้อด้วย UVC และเครื่องอบฆ่าเชื้อโรคในระบบปิด ที่คิดค้นโดยบุคลากรของทางสถาบันนะคะ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาชุดอุปกรณ์พัดลมกรองอากาศ ชุด PAPR พร้อมหน้ากากป้องกันเชื้อโรคที่ช่วยกรองอากาศภายนอก ให้กลายเป็นอากาศสะอาดด้วยอุปกรณ์พัดลมและแผ่นกรอง HEPA Filter มีฮูดสำหรับการป้องกันเชื้อโรคที่สามารถนำมา reuse หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยไม่ต้องทิ้งนะคะ ถือว่าเป็นการพัฒนานวัตกรรมให้ดีขึ้นค่ะ
นี่ฮะเทคโนโลยีครับเอามาต่อสู้กับโควิด -19 ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะที่มีนักประดิษฐ์เนี่ยพัฒนาออกมาเรื่อยๆ